สวัสดีค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยทาครีมกันแดดทุกวันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่เคยเอะใจกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วการปกป้องผิวของเราเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ทานะครับ แต่หัวใจสำคัญของมันเลยคือปริมาณ กับวิธีทาที่ถูกต้องต่างหาก วันนี้เรามาดูกันให้เคลียร์ๆเลยค่ะ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามที่เราต้องถามตัวเองกันเลยนะคะ ทากันแดดทุกวัน แต่ทาถูกวิธีหรือเปล่า เพราะว่าการทาทุกวันเนี่ยอาจจะไม่ได้ปกป้องผิวเราได้เต็มที่อย่างที่คิดก็ได้นะครับ ถ้าเรายังทาแบบผิดๆอยู่ ลองมาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าที่ทำทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยมัน work จริงไหม โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลย ทำไม ทำไมเราต้องทากันแดดทุกวัน คือมันมีภัยเงียบอย่างหนึ่งครับที่ผิวของเราเนี่ยต้องเจออยู่ทุกวี่ทุกวันเลย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ใช่เลยครับ หลายคนจะนึกถึงกันแดดก็ต่อเมื่อแบบวันที่แดดเปรี้ยงๆ หรือตอนไปทะเลใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือรังสี UV เนี่ยมันอยู่กับเราทุกวันจริง ๆ ครับ ต่อให้วันนั้นฟ้าครึ้ม มีเมฆเยอะๆ มันก็ยังทะลุลงมาทำร้ายผิวเราได้อยู่ดี คือมันเป็นอะไรที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยนะ แล้วมันก็จะค่อยๆ สะสม ค่อยๆ ทำลายผิวเราไปทีละนิดๆ ครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับศัตรูตัวฉกาจของเราให้มากขึ้นอีกนิดดีกว่า รังสี UV เนี่ยหลักๆ เลยมันมีอยู่ 2 ตัวครับ คือ UVA กับ UVB จำง่ายๆเลยนะ UVA ตัว A เนี่ยย่อมาจาก aging คือทำให้แก่ครับ ทำให้เกิดริ้วรอย ผิวเหี่ยว ทำลายคอลลาเจนไปเรื่อยๆ ส่วน UVB ตัว B เนี่ยมาจาก burning คือทำให้ผิว burn หรือผิวไหม้แดดแสบๆ แดงๆ นั่นแหละครับ แถมยังเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังอีก เห็นไหมครับว่าโหดทั้งคู่เลย พอเรารู้แล้วว่าศัตรูของเราคืออะไร สเต็ปต่อไปก็คือการเลือกอาวุธที่ใช่มาสู้กับมันครับ ซึ่งก็คือการเลือกกันแดดที่เหมาะสมนั่นเอง บอกเลยว่านี่เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากๆเลยนะ เวลาไปยืนเลือกกันแดดเนี่ยไม่ต้องดูอะไรให้วุ่นวายเลยครับ หลักๆ ให้มองหา 2 อย่างนี้พอ อย่างแรกคือค่า SPF หรือ Sun Protection Factor อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี มันคือตัวที่บอกว่ากันแดดตัวนี้จะช่วยปกป้องเราจากรังสี UVB หรือไอตัวที่ทำให้ผิวไหม้ได้ดีแค่ไหน ส่วนอย่างที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือคำว่า broad spectrum ครับ ถ้าเห็นคำนี้เมื่อไหร่สบายใจได้เลย เพราะมันแปลว่ากันแดดขวดนี้เนี่ยป้องกันได้ครบ ทั้ง UVA ตัวทำให้แก่ แล้วก็ UVB ตัวทำให้ไหม้เลย เอาละครับ และนี่คือไฮไลท์ของวันนี้เลย เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่พลาดกันเยอะที่สุดโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ที่จะบอกว่าผิวของเราจะได้รับการปกป้องจริง ๆ หรือเปล่า ตัวเลขนี้อาจจะดูวิชาการหน่อยนะครับ แต่สำคัญมาก 2 มิลลิกรัมต่อ 1 ตารางเซนติเมตร นี่คือปริมาณที่นักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณมาแล้วครับ ว่าเป็นปริมาณที่ต้องใช้จริง ๆ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ ในการกันแดดเท่ากับค่า SPF ที่เขาเขียนไว้ข้างขวดนะครับ แล้วคำถามคือไอ้2มิลลิกรัมเนี่ย มันแค่ไหนกันบอกเลยนะครับว่ามันเยอะกว่าที่พวกเราส่วนใหญ่ทากันอยู่เยอะมาก ตีเป็นปริมาณง่ายๆให้เห็นภาพนะสำหรับใบหน้ากับลำคอเนี่ย เราต้องใช้กันแดดประมาณ 1 ช้อนชาเต็มๆเลยนะ ไม่ใช่แค่บีบออกมาเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับ แล้วถ้าจะทาทั้งตัว โห ต้องใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ หรือแก้วช็อตเล็กๆ แก้วหนึ่งเลย นี่แหละครับ คือปริมาณที่ถูกต้องจริงๆ ที่จะปกป้องผิวเราได้ โอเค พอเรารู้ปริมาณที่ถูกแล้ว ยังไม่จบนะครับ เราต้องรู้วิธีทาที่ถูกต้องด้วย เพื่อให้กันแดดที่เราทาไปเนี่ยมันทำงานได้เต็ม100% จำง่ายๆเลยครับ มีแค่ 3 สเต็ปเท่านั้น 1. ทาก่อนออกแดดสัก 15-30 นาทีนะครับ ให้เวลามันเซ็ตตัวบนผิวก่อน 2. ต้องขยันทาซ้ำทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าไปว่ายน้ำเหงื่อออกเยอะๆเนี่ย ขึ้นมาก็ต้องทาซ้ำทันที และสเต็ปสุดท้ายที่สำคัญมาก อย่ามองข้ามจุดเล็กๆครับ อย่างเช่น หลังหู ศอกคอ หรือว่าหลังมือ พวกนี้โดนแดดเต็มๆเลยนะ ต้องทาด้วย เพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดสำคัญที่อยากให้จำกันได้จากวันนี้เลยก็คือ การปกป้องผิวที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันไม่ใช่แค่การทาครับ แต่เราต้องทาให้ถูกวิธีด้วย ทั้งเลือกของให้ถูก ใช้ปริมาณให้ถึง และทาให้ถูกจังหวะ แล้วถ้าเราทำทั้งหมดนี้ได้จนเป็นนิสัยนะครับ โอ้โห ผลลัพธ์ในระยะยาวนี้คุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยชะลอริ้วรอย ลดปัญหาหน้าหมองคล้ำ จุดด่างดำต่างๆ ช่วยรักษาคอลลาเจนในผิวให้เราดูเด็กไปนานๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันช่วยลดความเสี่ยงของโรคผิวหนังร้ายแรงได้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับว่า ที่เราทากันแดดกันอยู่ทุกวันนี้ ผิวของเราได้รับการปกป้องที่เพียงพอแล้วจริง ๆ หรือยัง